True Move H สี่ จี Plus สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ 안녕하세요
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 안녕 하세
ทำไมต้องอันยองอ่ะ
คือหนูเพิ่งเล็มผมมาค่ะ กับพี่ช่าง <laughs> ทำผมที่นี่เขาเล็มผมให้หนูดู Korea look
ไม่ไม่แต่อ๋อนี่อ๋อนี่คือเลม
ใช่ เล็มข้างหน้านิดนึง ไม่ต่างใช่ไหมใช่ไม่ต่าง
มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ได้ต่างแต่ว่ามันดูมีมิติผมพูดไม่ถูกเหมือนกันนะมันดูแบบมี layer ไงก็ไม่รู้ใช่ป่ะโอเคถูกต้องก็ดูสวยดี
เออเออ เออเออใช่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  ดีนะที่มีวิสัยทัศน์หน้าเราอะถือว่าผ่าน อืม
<laughs> วันนี้เราสองคนครับวันพฤหัสบดีผมเจมิกเจริญแซ่จูแล้วก็น้องออนนะครับผมอัปเดตเรื่องหนังล้วนๆเลยวันนี้นะฮะ
ค่ะ ช่วงแรกนะคะ เรามีหนังใหม่มาแนะนำกันด้วยค่ะสำหรับสาวก ดี ซี แล้วก็ Marvel ห้ามพลาดเด็ดขาด
ช่วงที่สองเหมือนเดิมนะเรายังคงมีบัตรชมภาพยนตร์ฟรีมาแจกนะครับใครที่อยากดูหนังฟรีแล้วก็เดี๋ยวได้ดูแน่นอนแต่ว่ามีข้อแม้นิดนึงต้องทายให้ถูกด้วยว่าอันดับหนึ่งของฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งต่างประเทศคุณ
คิดว่าเป็นหนังเรื่องอะไร
เดาได้เปล่าเออเดาได้เปล่า
อืมเดาได้เดาได้ ช่วงสุดท้ายนะคะ หนังรักที่เหมาะกับบรรยากาศฝนพรำๆแบบนี้ค่ะ เราจะหยิบเรื่องไหนมาฝากกันบ้างเผื่อว่าให้คุณเนี่ยลองไปหาดูในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาบอกกัน
ช่วงนี้มีหนังรักด้วยเหรอ
ไม่ก็จะเป็นหนังรักที่ผ่านมาที่เหมาะกับช่วงหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยเราเอามาแนะนำกันไม่ใช่หนังเข้าใหม่ในปัจจุบัน
อ๋อ ไม่เพราะว่าช่วงนี้ในสกอร์ของ
มีแต่หนังแบบน่ากลัวฮะ
<laughs> ในสกอร์
forty-seven meters down
ในสกอร์หนังภาพยนตร์ตอนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นี่ไม่ไซไฟ
Wish Upon ไง ผีโหดอะ
ก็แบบ ก็แบบสงครามอ่ะ
คือถ้าฟังแต่ชื่อแบบ Wish Upon มันดูแบบภาวนา
ไม่ใช่ขอพรตาย
แต่หลอนมากเลยอะเออ
ดูยัง
ยัง
โอ้โห
หนูไม่ดูหนังแบบนี้อยู่แล้ว
แต่แต่
หนูกลัว
แต่ หนังพวกนี้นะสนุกจริงมันมันได้ feeling ของต่อมความรู้สึกมันทำงานหมดเลยแต่ว่าออกมานี่มันจะหลอน
ไม่ไหว ขนาดเมื่อคืนหนูนั่งเล่น อาร์ โอ วี หนูยังไป อาร์ โอ วี ไปฝันเลยหนูว่า Storm อยู่ในฝัน หนูฝันว่าหนูอยู่ในเกม อาร์ โอ วี อ่ะ คิดดูดิ
แกหนัก
หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูดูหนังแบบนั้นไม่ได้
เออหนักแล้วนะครับ
เออ
มามาเรื่องนี้กันดีกว่าครับผม Facebook Chat วันนี้มีอยู่ว่า
Facebook Chat เคยดูภาพยนตร์ติดต่อกันเยอะที่สุดกี่เรื่องคะ ของออนสี่เรื่อง
ของผม
ติดกันนะของออน
ของผมอะไปทำพิธีกรงานดูหนังมาราธอนก็เลยนั่งดูไปกับเขาด้วย
กี่เรื่อง
ได้แค่สามเรื่องจบ
หรอ
ง่วงเพราะว่าเพราะว่า
ว้าย ไม่อยากคุยกับคนอ่อน เราเธอกับฉันมันคนละ
ไม่ ไม่ฟังถ้าเกิดให้ดูแฮร์รี่พอตเตอร์ตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนที่เจ็ดเลยนะจบผมดูได้ แต่ว่าในการแข่งขันดูหนังมาราธอนเนี่ย เขาจะฉลาดตรงที่ว่าเขาจะเอาหนังตื่นเต้นแล้วก็หนังที่น่าเบื่อสุดๆมาแทรกตรงกลาง
อ๋อ ไม่ดีถ้าสมมติว่าแบบ
ให้เรารู้สึกแบบ
ถ้าไม่ได้เป็นการแข่งอย่างเงี้ยสมมติพี่นั่งดูไม่ต้องเอาแฮร์รี่นะเอาแบบหลายๆเรื่องอย่างเงี้ยพี่นั่งดูเคยนั่งดูกี่เรื่อง
ผมนั่งดู Game of Thrones อะ
มันไม่ใช่หนังมันเป็นซีรีส์
ไม่ใช่ก็ผมกำลังจะเทียบเวลาไง
อันนั้นใครเขาก็ทำได้หนูก็ดูซีรีส์เกาหลีสิบห้าตอนวันเดียวหนูก็ทำได้
เออเออไม่หลับนะ
เออแต่ถ้าเป็นหนังไงหนังเพราะมันหนังมันไอซีรีส์อ่ะมันต้องอยากรู้ตอนต่อไปถูกไหมแต่หนังมันจบในเรื่องอะอย่างเงี้ยดูได้กี่เรื่อง
เออใช่ใช่ คงสามแหละคิดว่านะ
หนูสี่สี่นี่คือดูบนเครื่องบินนะเพราะว่านอนไม่หลับ
อ๋อ
ก็เลยนั่งดูไปเรื่อยๆอ่ะถึงแล้วอ่ะโอเคอย่างเงี้ย
จริงป่ะไม่นอนเลยเหรอ
ก็มันนอนไม่หลับอ่ะอาจจะหลับแบบหลังสมมติหนูบินตอนนั้นบินไปเรียนสิบห้าชั่วโมงค่ะก็ดูไปสี่เรื่องเรื่องสองชั่วโมง
ไม่ด้วย ไม่ด้วยแรงกดอากาศของเครื่องบินอ่ะมันทำให้เรารู้สึกง่วงตลอดเวลา
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
ทำอะไรคุณไม่ได้เลยเหรอ
ไม่
ในขณะที่คุณเป็นคนที่หลับง่ายมากที่สุดบนโลกนี้นะ
ถ้าหนูไม่ง่วงอ่ะหนูก็จะแบบไม่หลับ
ออนออนไม่ง่วงออนก็หาว
ไม่แต่บนเครื่องบินมันอึดอัดไงอากาศมันแห้งสำหรับหนูหนูรู้สึกว่ามันอึดอัด
อ๋อแสดงว่าอากาศแบบนั้นไม่ทำให้คุณหาวเหรอ
ก็หาวนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ต้องหลับอ่ะ
ว่ากันไป
นึกออกป่ะบางทีเราไปในการแบบเวลาของประเทศมันสลับกันอ่ะมันก็ยากอ่ะก็เลยดูหนังเลยสบายสี่เรื่อง
อืม เพราะฉะนั้นน้องๆบอกหน่อยนะครับว่าดูหนังติดต่อกันเยอะที่สุดกี่เรื่อง
ต้องมีเนาะหนูว่าแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยดูมาราธอนน่ะต้องมีแน่ๆชัวร์
โอ้ยเจ็ดเจ็ดไปเลยเจ็ดไปเลย มาถึงเรื่องวันนี้ดีกว่าครับผมเป็นการแนะนำหนังใหม่ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องแรกวันนี้จะเป็นหนังไซไฟเรื่องล่าสุดเลยของ
ทำไมช่วงนี้มีแต่หนังไซไฟอ่ะ
โอ้ชอบดีแล้ว
เต็มไปหมดเลย
ดีแล้วนี่คือหนังล่าสุดของสปีลเบิร์กครับพาเข้าสู่โลกเสมือนจริงที่อลังการมากๆเรื่องนี้ชื่อว่า Ready Player One ชื่อเหมือนเกมใช่ไหม
Ready Player One อืม
ใช่ มันเป็นเรื่องราวของโลกอนาคตครับซึ่งแน่นอนว่ามันมีมันเล่าผ่านเด็กคนหนึ่งที่เป็นเด็กกำพร้าเป็นเด็กกำพร้าแล้วก็ทีนี้เนี่ยในโลกของอนาคตเนี่ยมันก็จะมีโลกเสมือนจริงอยู่แล้วก็จะมีโลกที่แบบเหมือนโลกสร้างขึ้นมาโลกสร้างขึ้นมาใหม่นี่มันชื่อว่า
ค่ะ
Oasis
อ๋อเหมือนทุ่งโอเอซิส
อ่า เป็น Oasis ทีนี้คนก็สามารถจะกระโดดเข้าไปในโลกเสมือนจริงได้แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในโลกของความเป็นจริงได้
เหรอ
แต่พระเอกคนนี้เขามีปมเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากอยู่บนแบบ บนโลกของความเป็นจริงเพราะมันโหดร้ายเขาเป็นเด็กกำพร้าผ่านมรสุมเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายครับคนที่เป็นคนสร้าง Oasis หรือว่าโลกเสมือนจริงตาย แต่เขาได้บอกเอาไว้ว่าใครก็ตาม ที่สามารถตามหากุญแจของ Oasis ที่เขาซ่อนไว้ได้เขาจะยก Oasis นี้ให้ไปเลย
เหรออุ้ยทำไมน่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
เด็กคนนี้ซึ่งเป็นเด็กกำพร้านะครับผมโตมาด้วยด้วยปมชีวิตที่มันแบบเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอยากเป็นเจ้าของ Oasis
อ่า
แล้วเขามีความถนัดในเรื่องราวของยุค แปดสิบ เพราะว่าโลก Oasis เป็นโลกยุค แปดสิบ หมดเลย
อ๋อเหรอคือนี่คือยุคปัจจุบันเราย้อนกลับไปแปดศูนย์เนาะ
อ่า อ่ะทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ประเด็นอยู่ตรงที่ว่า ไม่ใช่เขาคนเดียวที่อยากจะเป็นเจ้าของ Oasis
อื ม
แต่มีบริษัทยักษ์ใหญ่มีผู้มหาอำนาจก็อยากได้ Oasis เหมือนกัน
อื ม
เพราะฉะนั้นเรื่องราวมันโคตรมันนะไปดูเพลง <laughs> ไม่ใช่ไปดูเพลงไปดูตัวอย่างของหนังเรื่องนี้ครับกับ Ready Player
One
One
โอ้ยต้องปีหน้าแน
กุญแจเมื่อกี้กุญ่แจเห็นปะ
ต้องปีหน้าแน่อยากดูว่ะชอบหนังแบบเนี้ย
แต่อยากดูจริง และที่สำคัญ Warner Brothers นี่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะอ่ะเอาเป็นว่านะครับใครอยากดูเรื่องนี้ติดตามมาให้ดีๆเป็นโลกเสมือนจริงที่ผมเชื่อว่าทุกคนจะอินเพราะตอนนี้เทคโนโลยี
จริง ใช่
วี อาร์ มันกำลังมา
เหมือน วีอาร์ มากเหมือนเล่น วี อาร์ สนุกมากหนูไปทำลำราเมงอ่ะ โหหนูลวกราเมงยับเลย
ไม่ไม่ชอบไหม
ชอบมากสนุก
ไม่ไม่มัน
แล้วก็ยิงธนูตุ้มตุ้มอย่างงี้
อ่ะเอาเอาความจริงมันปลอมป่ะ
ไม่ปลอม
ไม่ผมดู
ไม่ปลอมเลยพี่พี่งงมากเลยว่าตอนนี้ออกมาแล้วพี่แบบอ้าวนี่อยู่ไหนอย่างเงี้ย
จริงป่ะ
พี่ไม่เคยเล่นเหรอ
ไม่
ว้า
ไม่ไม่ใช่
ยเอา อี อ๋อมันไม่ฟรีมันไม่ฟรีพี่เราเลยไม่เล่น
หยุด เราแค่รู้สึกว่ามันอาจจะปลอมเพราะว่าไอ้ที่ผ่านมามันแบบมันปลอมปลอมมันเหมือนเป็นคนใส่แล้วก็ทำอะไรกันมันปลอมปลอม
มันไม่ปลอมมันไม่ปลอม มันไม่ปลอมคือพี่แบบอยู่ในอย่างเงี้ยเลยอ่ะพี่แบบอย่างนี้เลยอ่ะแล้วพี่ก็แบบยิงธนูแล้วพี่เห็นแบบสามร้อยหกสิบองศาพี่แบบยิงธนูฆ่าออกจุ้มตุ้มตุ้ม
ซึ่งออนยิงมาแล้ว
ยิงหนูยิงเก่งเลยตุ้มตุ้มอย่างนี้ตายหมดเลย
ถ้าออนว่าไม่ปลอมมันก็น่าจะไม่ปลอม
แล้วหนูแบบเดินไปอย่างเงี้ยแล้วโดนเพื่อนถีบอย่างเงี้ย <laughs> บอกว่าเดินไปโดนเพื่อน <laughs> มันไม่รู้ไงมันเป็นห้องใช่ป่ะแล้วเพื่อนก็นั่งอยู่ใช่ป่ะแล้วเราไม่รู้ไงเพราะว่าเราอยู่อยู่ในทิศทางเกมแล้วก็ขยับขยับขยับไปจนแบบเพื่อนบอกเอ้ยระวังอะไรอย่างเงี้ยอืม
เราอยู่ในโลกอืม เออก็ไม่แปลกที่เวลามีคนเอาคลิปที่แบบว่าให้คนใส่ วี อาร์ มาแล้วก็เหมือนแบบ
เฮ้ยมันนุก
หล่นลงไปในโลก
มันสนุกจริงๆตอนที่ล่วงลงไปมีเหมือนกันแบบเล่นปลากันแล้วล่วงแล้ว
รู้สึกไหม
ตกใจรู้สึกเฮ้ยล่วงลงไปเลยอย่างเงี้ยตกใจ
รู้สึกไหม เออไม่น่าเชื่อนะว่าวิชั่นในการมองอ่ะมันทำให้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์จริงแต่ว่าสิ่งที่เรามองเห็นอ่ะสมองมันประมวลผลว่าเราเจอแบบนั้นจริงๆ
ใช่ เลยคิดไงว่าไอ้ Ready Player One เนี่ยอนาคตอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ วี อาร์ ก็มาแล้วอะ
แต่เมื่อกี้โคตรเท่เลยเนาะเออชอบชอบชอบ
เจ๋งจริง อ่ะแต่ว่านั่นคือ สองพันสิบแปด นะคะมาดูหนัง
ครับ
สองพันสิบเจ็ด กันดีกว่า ปลายปีนี้ได้ชมกันแน่นอนสำหรับ Justice League ค่ะเปิดตัวกันไปในงาน
อืม
Comic Con ใช่ไหม ก็มีการเผยออกมาแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างเต็มๆถึง สี่ นาทีด้วยกัน
เอาจริงป่ะผมดูตัวอย่างนะผมแบบ
อัดแน่นมาก
ผมแบบ อ้าวมาเวลหนาวอ่ะ
จริงปะ
แล้วเป็นแฟนเป็นแฟนของ Justice League นะไปคอมเมนต์ใต้ใน YouTube ที่เขาปล่อยมานะ เหมือนแบบ เหยียบย่ำมาเวลสุดฤทธิ์อะว่ารอดู
ซึ่งที่ที่ผ่านมา
เขาบอกเงี้ย
Marvel คือผู้นำในด้านของฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่เลยนะและตอนนี้นะคะต้องยกให้เลยสำหรับอีกหนึ่งเรื่องนี้
อ่าถูกต้อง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 
Justice League ที่หลายๆคนรอคอยกันเขาบอกว่าฉากแอคชั่นอัดแน่น ตัวร้ายดูเผยโฉมออกมาแล้วทุกอย่างดูยิ่งใหญ่แล้วก็บอกใบ้ด้วยว่าใครบางคนกลับมานะคะ
ใช่
คือเรื่องย่อเนี่ยมันพูดถึงเรื่องมนุษยชาติในการความศรัทธาของมนุษยชาติที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจจากการเสียสละของซูเปอร์แมนบรูซเวนจึงได้ออกมาขอความช่วยเหลือจากพันธมิตรคนใหม่นะคะคือไดอาน่าพรินซ์นั่นเองในการเผชิญหน้ากับศัตรูที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนอกจากนั้นเนี่ยยังมีแบทแมนกับวันเดอร์วูแมนมาทำงานร่วมกันอีกอ่ะมันก็เลย
ไดอาน่าพรินซ์นี่
รวดเร็วมาก
อ่ะไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ดีกว่าหลายคนยังไม่ได้ดูตัวอย่าง
ใช่เขาบอกว่าครั้งนี้นะคะจะมีการรวมตัวของซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยไม่ว่าจะเป็นแบทแมน
ใช่
Wonder Woman Aquaman นะคะ The Flash นะคะแล้วก็ไซบอร์ก
The Flash ในใน Justice League เนี่ยคือ The Flash ในนี้เนี่ย
ซี รีส์ อ๋อ
character คล้ายๆกับ Spider-Man ตัวล่าสุด
หรอ
เอ่อ character กวนประสาทอะ
อุ้ยอยากดูแล้วอ่ะตอนนี้นะคะเรามีตัวอย่างมาให้ดูกันด้วยไปชมค่ะ
สนุก
Justice League ค่ะ
อควาหล่อมาก คือไอ้คน
พฤศจิกา
คนสุดท้ายที่เป็นปริศนาเรา
ซูเปอร์แมนเปล่าเพราะว่าเราไม่เห็นซูเปอร์แมนเลยในตัวอย่าง
ซูเปอร์แมนไม่น่าจะเปิดตัวแบบอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เราเห็นแล้ว
เอาจริง Justice League กับ Avenger คือปะทะกันจริงๆใช่ปะพอทุกตัวมันเหมือนแบบเทียบเคียงกันได้มาก
มันมัน มันมันไม่ได้ปะทะกันแต่ว่ามันมีความคล้ายกัน
ๆมันคือโลกคู่ขนานซึ่งกันและกัน
เออใช่อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับทีนี้มีอยู่ตัวหนึ่งคืออควาที่เป็นตัวโปรดของผมเนาะออนว่าเหมือนใครนะ
นึกออกปะ เออ ต่อ
เหมือนเพราะชุดเหรอหรืออะไร
เหมือน ด้วยลุคความบึกแล้วก็ถือ เขาถือเป็นนี่ค่ะ
ตรีสอนอะไรสามเหลี่ยมอ่ะ
เออ แต่ว่าไอ้อ่ำตอเนี่ยเป็นค้อนก็คือมีอาวุธเป็นอย่างนี้เหมือนกันไง
ใช่แต่ตอนนี้นะครับ
อันนั้นคือน้ำอันนี้คือฟ้าไงตอ
อาจต้องบอกกันไปผ่านไปเรียบร้อยกับ Justice League กลับมาที่นี่พูดถึงชอไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ครับแน่นอนว่าภาคล่าสุดกับ Thor Ragnarok
คืออะไรซอจะเล่นเกมรักนรกเหรอ
อ่านี่ไงเห็นไหมตลกเป็นคนตลกเป็นคนตลก พูดถึงค้อนของ Thor
นี่ตอนแรกหนูคิดไงจริงๆนะ
ภาคนี้ Thor ไม่มีค้อนอีกแล้ว
อ้าวทำไมตีดอทอยู่หรอ
ออน ทอไม่ได้ตีดอท
อ๋อเหรอ
ค้อนนางถูกทำลาย
อ้าว
ด้วย
ได้เหรอ
อันนี้ไงเห็นไหม หลายคนดู teaser teaser เฉลยแล้วว่าค้อนทอมันถูกทำลายด้วยใครทีนี้หลายคนสงสัยว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงทำลายค้อนทอได้
อืม
เนื่องจากผู้หญิงคนนี้เขาแบบมีหินมีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของของอะไรที่เป็นอำนาจพลังพวกนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่า ต้องให้กำลังใจทอแล้วแหละครับเพราะว่าเขาต้องเข้าสู่โลกของอีกซีกจักรวาลโดยที่ไร้อาวุธของเขา
ค่ะ
ไม่มีค้อนอีกต่อไป
อ่ะแล้วเขาจะอยู่ได้ยังไงอ่ะเขาอยู่ได้เพราะท้อนเลยนะ
นี่ไง ไปดูตัวอย่างดีกว่าสนุกมากกับ Thor Ragnarok ครับ
แรงน่ารัก อื
แม่แต่คริสผมนี่
ม หุ่นดีจริง
เออ คือเขาเล่นดีมากอะนะเออคือเขาเล่นดีมาก
อ๋อเหรอเหรอเหรอไม่ได้เมื่อกี้พี่พูดถึงหุ่นแล้วพี่ไปข้ามไปถึงการแสดงได้ด้วยเหรอ
อะไรนะ ไม่ไม่เขาเล่นดีมาก
หมายถึงเล่นออกกำลังกายให้หุ่นดีมาก
ออกกำลังกายด้วยแล้วก็เรื่องของบทบาทที่เขาได้รับด้วยกับต่อ
แต่เมื่อกี้ที่พี่ดูมาทั้งหมดพี่อู้อยู่ฉากเดียวคือฉากเดียวเขาถอดเสื้อนะ โอ้อย่างเงี้ย
หนึ่งวิอีกอะ
แล้วพี่แบบแล้วพี่ค้างยาวมากอะ
ออน
หนูว่ากลับบ้านพี่ฟรีซภาพตรงนั้นแน่นอนอะ
capture แล้ว pose
ไม่ได้เช็คโพสอย่างเดียวดิ
<laughs> เอ้าคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงแรกการแนะนำเนาะหนังใหม่ๆแต่ละอย่างนี่แต่ละเรื่องบอกเลยว่าสุดยอดมากไปเบรกกันก่อนนะครับหนึ่งเพลงกับ
น่าสนใจมากเลยอะ ค่ะ
Summer Stop กับเชอหน่อยเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า Box Office รออยู่ครับสักครู่ฮะ ต่อ กลับมาเรียบร้อยช่วงนี้มี Box Office มาฝากนะครับผมทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งต่างประเทศ
ใช่แล้วค่ะ
เราจะมาเริ่มต้นที่ฝั่งไทยก่อนนะครับมาลุ้นดีกว่าว่าน้องๆจะทายถูกกันหรือเปล่านะครับผมห้าอันดับมาลุยกันเลยฝั่งไทยครับอันดับที่ห้าคือคุโรโกะบาสเกตบอลนี่ออนชอบ
อืม คุโรโก ทีมปาฏิหาริย์
อันดับที่สี่ครับ Spider-Man Homecoming ครับอันดับที่สาม
ยังไม่ได้ดู
War of the Planet of the Apes อันดับที่สอง Dunkirk อันดับที่หนึ่ง Valerian
Valerian
and the City of a Thousand Planets
นี
นะครับผม
่
ออนไม่ได้ดูสักเรื่อง
ถูกต้องแล้วนะคะผม
ออนไม่ได้ดูสักเรื่องแต่บอกเลยนะครับว่าอันดับ หนึ่งถึงห้า สัปดาห์นี้ ก็มันควรจะเป็นแบบนี้แหละเพราะหนังดีมากตอนแรกผมคิดว่าดันเคิร์กจะอันดับหนึ่งด้วยซ้ำ
หนูคิดแล้วแหละว่าต้องเป็นหนังวาเลเรียน
ใช่เพราะว่ามันเป็นหนังไซไฟไง
เพราะว่ามันเออคนมันแบบมันคุ้มค่าที่จะเข้าไปดูในโรงเนอะวะ
มัน แฟนตาซีอ่ะ ไม่แต่ดันเคิร์กอ่ะถ้าใครเข้าไปดูแล้วก็จะไม่รู้สึกเสียดายแม้แต่บาทเดียวเหมือนกั่น
ต้องดู ใช อืม
ฝั่งต่างประเทศบ้างดีกว่าครับห้าอันดับมาดูซิว่าจะทายถูกหรือเปล่านะครับผมอันดับที่ห้า Valerian
เอาจริงปะ
Valerian อยู่ในอันดับที่ห้านะครับผม สิบเจ็ดล้านเหรียญครับอันดับที่สี่
หรอ
War of the Planet of the Apes นะครับ ยี่สิบจุดเก้า ล้านเหรียญอันดับที่สาม Spider-Man Homecoming ยี่สิบสองจุดสอง ล้านเหรียญครับอันดับที่สอง Girl Trip สามสิบเอ็ดจุดสอง ล้านเหรียญและอันดับที่หนึ่ง Dunkirk เห็นไหม
อ๋อ
ห้าสิบจุดห้าล้านเหรียญ
ไม่แต่คนไทย ชอบไซไฟไง
Girl Trip Girl Trip คือเรื่องอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นหนังแบบว่าเบาสมองปะไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเห็น
แต่ยังไม่เข้าในไทยนะยังไม่มีเรื่องนี้
ไม่น่าเข้านะหนูว่าไม่น่าเข้า
อ๋อเหรอ
มันก็ไม่ใช่ทุกเรื่องปะที่จะเข้าไทยอ่ะ
ไม่แต่แหมหนังทำเงินอันดับสองต่างประเทศ
อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเปล่าอาจจะหลังจากนี้
เหรอ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับและแน่นอนครับใครที่ตอบถูกนะครับอันดับหนึ่งฝั่งไทยก็คือ Valerian อันดับหนึ่งฝั่งต่างประเทศก็คือดันเคิร์กนะครับใครตอบถูกรับไปเลยครับบัตรดูหนังจาก เอส เอฟ Cinema ของเราสิบห้ารางวัลรางวัลละสองใบแจกฟรีแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับใครอยากจะเล่นเกมอยากจะอัปเดตเพิ่มเติมคลิกเข้าไปได้ครับที่ We Love เอส เอฟ Fanpage นะครับไปคลิกไลค์เอาไว้ ข่าวอัปเดตหนัง เล่นเกมแจกของรางวัลดีไม่ดีได้ป๊อปคอร์นฟรีได้ souvenir ฟรีเยอะแยะเต็มไปหมดใช่ใครอยากเล่นเกมนะครับผมง่ายมากๆครับสัปดาห์หน้าส่งคำตอบมาเลยว่าอันดับที่หนึ่งทั้งฝั่งไทยและก็เทศคือเรื่องอะไรที่
เหรอ
True Music The Ticket at gmail dot com เย่ ดีใจด้วยนะครับใครได้ไป
ดีใจด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะมาที่หนังต่อไปดีกว่ามาที่ฝั่งไทยกันบ้างนะคะ
หนังที่เข้าตอนนี้เลยนะ
หนังไทยตลก comedy เรื่องนี้ค่ะ
สนุก
สลัมบอยซอยตื
ตอนนี้นะหนังอ่ะยังไม่อะไรแต่เพลงมาแล้ว
ด อ๋อเหรอเหรอ
อยากดังจังโว้ยอยากดังดังดังเออไปแตะขอบฟ้า
เหรอ
เพลงใหม่ล่าสุดของแจ๊สสปุตนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
ว่าแล้วเชียว กุ๊กกุ๊ก แน่นอนนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยฮากันระเบิดระเบ้อแน่ๆเพราะว่าได้ตลกน้ำดีแถวหน้าของวงการนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ตื
ตอนนี้นะหนังอ่ะยังไม่อะไรแต่เพลงมาแล้ว
ด อ๋อเหรอเหรอ
อยากดังจังโว้ยอยากดังดังดังเออไปแตะขอบฟ้า
เหรอ
เพลงใหม่ล่าสุดของแจ๊สสปุตนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
ว่าแล้วเชียว กุ๊กกุ๊ก แน่นอนนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยฮากันระเบิดระเบ้อแน่ๆเพราะว่าได้ตลกน้ำดีแถวหน้าของวงการนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่แจ๊สชวนชื่นนักคอมชวนชื่นนะคะโรเบิร์ตสายควันพันพลุแตกนะคะน้องปุณน้องเบียร์
ครับ
The Voice น้องจุงซุปเปอร์เทนนะคะนักกีฬาตัวจิ๋วจากรายการซุปเปอร์เทนแล้วก็ยังมีนักแสดงอื่นๆนักกีตาร์ตัวจิ๋วนักนักกีฬานักกีตาร์ตัวจิ๋วเออแล้วก็ยังมีนักแสดงอื่นๆอีกเพียบเลยนะคะไปดูกันดีกว่าว่าเรื่องนี้มันจะตื้นขนาดไหนค่ะ
ซาวด์แทร็กสนุกดี
เอาละครับมาพบกับผมนะฮะดีเจซิ่งตลาดแตกมาแล้วครับผมใครที่ง่วงหนังตาปิดรูตาเหลือสองเซนกาแฟเย็นยกมือหน่อยเลยใครตอนนี้ที่นั่งรอร้อนจนเหงื่อแตกสั่งแล้วยังไม่ได้แดกยกมือหน่อยเว้ย
ประเทศไทยต้องการหนังแบบนี้
ใช่
มันหายเครียดนะ
จริง
ไอ้บทสวดตอนสุดท้ายเมื่อกี้
เออชอบอ่ะ
พูดว่าอะไรนะ
ไม่จำไม่ได้
<laughs> อย่าพูดเชียวไปดูในหนังดีกว่านะครับมาถึงหนังเรื่องต่อไปดีกว่าครับหนังเรื่องนี้เป็นหนังเกี่ยวกับเอเลี่ยนกันบ้าง
อืม
ผมชอบมากแต่ผมจำไม่ได้ว่าผมเคยดูตัวอย่างหรือเปล่าแต่เข้าแล้วนะ Revolt สงครามจักรกลเอเลี่ยนพิฆาต
อืม
เอาง่ายๆว่าสรุปเลยเป็นหนังเอเลี่ยนมาถล่มโลกมนุษย์ไม่สนใจว่าจะยังไงทำลายล้างอย่างบ้าคลั่ง
เรียกได้ว่าเอเลี่ยนแบบ no สน no care ใด
ย ยิงกันสนั่นบ้านสนั่นเมืองที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะครับมนุษย์ จะถูกล้างเผ่าพันธุ์ก็จากเรื่องนี้แหละ
ๆโอ้ยน่ากลัวอีกแล้วเหรอ
อยากดูตัวอย่างผมจำไม่ได้ว่าผมเคยดูหรือเปล่าไปชมสิอยากดู เอาจริงเข้าวันนี้นะยี่สิบเจ็ดอะอยากรู้เลยจบยังไง
ทำไม ทำไมรู้ดูแล้วรู้สึกว่า มันไม่มีความหวังที่ปลายอุโมงค์สำหรับเราเลย
ใช่ใช่มันคือถึงบอกว่าอยากรู้ว่าตอนจบเป็นยังไงเพราะว่า ไม่น่าจะชนะได้อะ
ดูไม่มีความหวังอะไรเลยที่จะรอดดูแบบ สู้ไปก็เท่านั้นอะเนอะ
แล้วแล้วไอ้เอเลี่ยนยิงนี่ไม่ต้องหวังจะเจ็บปวดนะครับไม่ต้องคิดว่าโอ๊ยเลือดจะออกไม่
ใช้คำว่า
ปึ้ง หายไปเลย
ใช้คำว่า ตายไปเลย
ยิงโดนยิงโดนปั๊บ
ตายไปเลย
ตายไปเลยครับผมหายไปเลย
แล้วมันจะรอดได้ยังไงอะต้องไปดูกันในหนังเรื่องนี้นะคะ
Revolt
อ่ะมาที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าชื่อเรื่องว่า
เออ
Rough Night นะคะปาร์ตี้ชะนีป่วน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดูเป็นเหมือนแบบว่า
ตอนแรกนะอ่านภาษาไทยของคุณใช่ปะผมคือโอ้เรื่องนี้แน่เลย
ใส
Girl Trip
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ออนแอบดูตัวอย่างมาแล้วนิดตอนแรกก็รู้สึกว่าอ๋อมันต้องเป็นหนังแบบ
อืม
โรแมนติกรักโรแมนติก rom-com อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่จ้ามันเป็นหนังที่ใสฮาแหละแต่ว่าก็มีความมุกติดเรทนิดนึงได้
ไม่ใช่
Scarlett Johansson นะคะ
อ๋อ
มารับบทด้วยเรื่องนี้ค่ะเมื่อเธอเนี่ย
ก็คือตลกทะลึ่งใช่ไหม
ไม่เชิงคือมันก็ตลกแหละแต่ว่ามันก็มีความแบบประหลาดเวียนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเธอนะคะกำลังจะแต่งงานแล้วก็มีปาร์ตี้สละโสดแต่ด้านชวนผู้ชายเพื่อนเนี่ยชวนผู้ชายมาใช่ปะมาปาร์ตี้
ครับ อืม
จนตัวเองเนี่ยเผลอไปฆ่าผู้ชายตายเข้า
ไม่ตลกแล้วออน
เออ อ่ะแล้วทีนี้ทำไงเดือดร้อนจะต้องหาทางปกปิดความผิดที่เกิดขึ้นนะคะเรื่องนี้เนี่ยได้จิลเลียนเบลนะคะนักแสดงสาย
เฮ้ย ไม่ตลกแล้ว
comedy ที่เคยฝากผลงานใน Fist Fight Office Christmas Party The Night Before รับรองว่าฮาท้องแข็งแน่นอนไปดูตัวอย่างกันดีกว่า
ไม่เอ า บ้ามีคนตายจะหาท้องแข็งได้ยังไงเป็นบ้า
ไปดูค่ะ Rough Night ค่ะ
Can you eat right now? Eating is the number one way people deal with stress. You guys want some? Oh, yeah, I go for a slice.
I have a slice. Yeah.
ไม่
คือมันก็เป็นหนังตลกแต่มัน dark ไง
ไม่ ไม่น่าจะตายนะ
อ่าตาย
แต่ไม่ไม่
พี่มองเห็นอย่างอื่นเหรอพี่เลยคิดว่าเขาไม่ตายอ่ะ
อ้าวก็เมื่อกี้มันมีฉากหนึ่งที่ปิกาจู เนี่ย อ้าวก็อ่ะ
คนลามกสองพันสิบเจ็ดแย่
อ้าวก็เมื่อกี้อ่ะเราเปิดใจคุยกันถูกป่ะเมื่อกี้
ใครเขาไม่โฟกัสตรงนั้นรายการมีแต่เด็กๆดูแล้วเด็กๆจะเห็นพี่เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมได้ยังไง
ไม่ใช่หนังเมื่อกี้มันคือเรากำลังพูดถึง
ก็จะติดเรทนิดนึงหนังอ่ะ
เออเรากำลังพูดถึงในเรื่องของหนังแต่เราก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดเราดูเมื่อกี้นะ มันเป็นหนังตลกและผู้ชายคนนี้ไม่น่าจะตายเพราะมันมี
อืม
reaction บางอย่างในร่างกาย
มันก็เป็นการปกติเหมือนคนเราก็มือเด้งขึ้นมาตาไม่ปิดก็ได้ป่ะ
ไม่ได้ตรงนั้นไม่ใช่กระดูก ออนเข้าใจปะ
เขาอาจจะค้างไว้ก็ได้แล้วก็อาจจะค้าง
ออน
ทำไมพี่รู้ดีจังเลยอ่ะ
ก็ผมมีไง
อ๋อเหรอ
ไปเพลงนี้ดีกว่าครับในงานจากมีนครับผมอ่อนแอก็แพ้ไปเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า
อีกแล้วเหรอ หนูเหรอหนูแพ้เหรอ ไม่นะ
ไม่ใช่กระดูกนะ True Move H สี่ จี Plus มาถึงเบรกนี้เบรกสุดท้ายดีกว่าครับเกี่ยวกับเรื่องหนังแล้วก็ภาพยนตร์ที่แน่นอนว่าอย่างที่เราบอกว่ามันมันมีหนังรักใช่ไหมเป็นกระแสใช่ไหม
ค่ะ ไม่ไม่เราแค่รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนไงแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวจะเป็นวันหยุดยาวใช่ไหมคะมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าหนังรักที่อาจจะเหมาะกับการหยิบมาดูอีกรอบนึงหรือบางคนอาจจะยังไม่เคยดูหรือเคยดูแล้วที่มันเหมาะกับบรรยากาศแบบนี้มีเรื่องอะไรกันบ้าง
เหรอ อืม คือหนังเรื่องที่ผมชอบนะผม
ออนก็ชอบออนชอบเหอะ
ตอนแรกอะ หนังดราม่าโรแมนติกหนังรักหวานแหววมีความสุข in love ผมไม่เคยคิดจะดูเลย
หนูดูทุกเรื่องเลย
เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมาะกับผมไงผมชอบหนังไซไฟหนังมนุษย์ต่างดาวมากกว่า
หนูชอบมากเลยอะ คือใน list ทั้งหมดเนี้ยหนูดูหมดแล้วทุกเรื่อง
แต่เรื่องนี้ผมพลาดไปดู
เออเหรอ
และเป็นการพลาดที่ถูกต้องมากเพราะหนังดีมาก
ดีดีดี
เรื่องนี้โคตรดีกับ Begin Again แน่นอนว่าหนังเรื่องนี้มาพร้อมกับซาวด์แทร็กดังๆหลายต่อหลายเพลง
ถือว่าเป็นเรื่องแรกๆเลยนะคะที่ทำออกมาเป็นหนังที่มีเพลงอะเป็นหนังเพลงเรื่องแรกๆ
ใช่ถูกต้องนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่า ไม่แปลกครับทำไมมันถึงดังงานนี้เป็นเรื่องราวของเกรตาครับก็คือเคียร่าไนลี่นะครับสาวสวยนักแต่งเพลงใช้ชีวิตคู่ร่วมกับเดฟก็คืออดัมเลวีน
อืม
เนาะมาเป็นเวลาถึงห้าปีแต่แล้วเมื่อเขาได้เซ็นสัญญาเขาค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ครับทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป
อืม
ส่วนจะเป็นยังไงหนังน่าดูขนาดไหนไม่ต้องเล่าเรื่องนี้ผมว่าทุกคนในประเทศไทยได้ดูแล้วล่ะ
ไปดูตัวอย่างอีกรอบนึงได้ไหม
Begin Again ครับ
ออนว่าที่ออนอินอ่ะอาจจะเพราะว่ามันมีเพลงในขณะที่มันเล่าเรื่องด้วย
ไม่หรอกจุด
แบบเล่าเรื่องไปแล้วเพลงมันร้อง
อย่างนี้คนอินเรื่องนี้ไม่ได้อินประเด็นเดียวกันทั้งหมด
เออใช่
ใช่ปะคนอินบางคนอินเพราะเพลงคนอินบางคนอินเพราะเรื่องราว
อืม
แต่ผมอ่ะอินตรงที่มันเป็น story สำหรับสำหรับคนที่มีความฝันเรื่องการร้องเพลงแล้วก็ไม่แคร์อะไรอ่ะไปที่ไหนก็ร้องได้เลย
มาที่เรื่องต่อไปกันดีกว่านะคะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อะไรไหมคะ
ก็ผมชอบเรื่อง
ก็เรื่องของพี่สิคะ มาที่เรื่อง About Time เลยกว่าค่ะเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่
อ๋อเรื่องนี้ดี
หลายๆคนชอบมากออนน้ำตาไหลแบบออนร้องไห้หนักมากนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของทิมเล็กนะคะที่ค้นพบว่าตัวเองย้อนเวลากลับไปได้ค่ะ
เรื่องนี้ดีเรื่องนี้ดี ใช่ใช่ใช่ เรื่องนี้ดีมากเลยอ่ะ
เออแล้วก็มีนางเอกนะคะที่ก็เหมือนเป็นแบบ เออเป็นแฟนกันใช่ไหมอืมแล้วก็จะย้อนเวลากลับมันไม่ใช่คือหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องราวของพระเอกนางเอกอะแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือเรื่องราวของความผูกพันระหว่างพ่อลูกเนาะสำหรับออนออนรู้สึกอย่างนั้นนะอ่ะไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะว่าเรื่องนี้มันเศร้ายังไง
อืม อืม เผื่อจะทำให้คุณอยากหยิบมาดูอีกครั้งได้
จริง
ครับ
Tim, my dear son, this is going to sound as you can't kill Hitler or shag Helen of Troy, unfortunately.
Have we had this conversation before?
คือ
คิดว่าจะดูซ้ำแหละตอนเนี้ยหลังจากดูตัวอย่าง
ไม่คือ คือผมดูเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมเห็นตัวเองอย่างหนึ่งคือ เออผมมาจีบใครไม่เป็นจริงแต่ผมอยากถูกจีบแบบเนี้ยมากกว่าคือเข้าใจปะคือไม่ใช่คือเห็นปะคือแบบคือการถูกจีบมันมันเป็นเรื่องที่ดีมากนะ
คือคนคนพี่ต้องเป็นคนแบบไหนที่สามารถโยงเรื่องหนังเข้ามาเป็นเรื่องส่วนตัวได้อะ
ไม่ใช่
เข้าใจปะคือแบบไม่มีใครเขาพูดเรื่องนี้กันพูดว่าแบบเนี่ยเราชอบประเด็นหนังมากที่มันเป็นจริงๆมันเล่าเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ที่มันจะสะท้อนกลับไปถ้าเราไปแก้ไขมันมากเกินไปเราควรทำชีวิตปกติให้มันดีกว่านี้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ ไม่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  นางเอกถูกจีบอะแล้วพระเอกจีบอย่างนี้คือน่ารักมากเราอยากโดนจีบแบบนี้มั่ง
ตอนไหนตอนที่กลับไปบนเตียงสองรอบอะเหรอ ใช่ไหม
แล้วพระเอกบอกชุบพวกอ่อน
เออพี่พี่เลินก็แค่นี้แหละความคิดพี่เลินอะ
พอ หนังรักแต่ละเรื่องวันนี้บอกเลยเด็ดแล้วเรื่องสุดท้ายนี่เป็นเรื่องที่ไม่นานนะครับไม่นานแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากเป็นความรักที่
ใช่
ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้แต่พอมันสตาร์ทแล้วอ่ะมันลึกซึ้งมากเลย
แต่เรื่องเนี้ย
ทำไมไม่ชอบ
เราคาดหวังกับมันไว้มากเนี่ยหรอกปะเพราะว่าเป็นช่วงที่ออนอ่านนิยายไง
อ้าว แล้วแล้ว
แล้วแล้วเนี้ยเป็นหนังที่ทำมาจากนิยายจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบนางเอกพระเอกแล้วเรารู้สึกว่าโจโจ้คนเนี้ยนักเขียนเนื้อดังมากอะไรเงี้ยก็คาดหวังกับมันนะมันต้องแบบมันต้องเหมือน
แล้ว อืมอืมอืม
About Time มันต้องเหมือน Notebook อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันต้องโรแมนติกมากมันต้องเศร้ามาก
เอาแล้วสิ่งที่ออนได้คือ
มันก็
คือคืออย่างนี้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 
ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะนึกออกปะ
คุณผู้ชมฟังผมนะครับความรู้สึกของคน
มันก็ดีมันก็ดี
ความรู้สึกของคนอ่านหนังสือจะเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
เหมือนกันคนที่อ่านแฮร์รี่พอตเตอร์มาก่อน
เออ
คนที่อ่าน The Lord of the Ring มาก่อน
ไม่แต่เรื่องนี้ออนไม่ได้อ่านนะเพราะออนรู้มันจะเข้าเป็นหนังออนเลยไม่อยากอ่านเพราะออนกลัวออนจะตั้งความ
อ้าวสรุปคุณอ่านหรือคุณไม่อ่าน
ไม่ได้อ่านเรื่องนี้แต่ออนรู้ว่ามันดีมากมันเป็น best seller เนอะปะออนแต่ว่ามันมาช่วงที่หนังมันจะมาออนเลยหยุดเพราะออนรู้ว่าถ้าออนอ่านออนจะเป็นยังไง
อ๋อ ใช่
ออนเลยไม่อ่าน
ถูกต้องเพราะฉะนั้นผมเลยผมเป็นคนที่ไม่อ่านเลยจนกว่าผมจะดูหนังจบแล้วผมค่อยไปอ่านเรื่องนี้เหมือนกันเป็น bestseller ที่ออนบอกนะครับผมไม่อ่านเลยแล้วที่สำคัญไปดูแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนพอไปดูเป็น movie แล้วผมชอบ มันเป็นความรักที่ มันเป็นความรักที่ มันเกิดจากความผูกพันจริงๆมันเกิดจากการ
มันก็ดีมันก็สนุก แต่ถ้าสมมติแบบเทียบกับ About Time อะไรอย่างเงี้ยชอบ About Time มากกว่า
นั่นคือรสนิยมส่วนตัวคุณแล้วแต่ผมชอบเรื่องนี้ครับกับ Me Before You ไม่ต้องพูดมากครับเป็นเรื่องราวของผู้ชายที่
แต่บอกไม่พูดมากไปดูเลยค่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเป็นเรื่องราวของผู้ชายที่แบบ หมดอะไรตายอยากในชีวิตไปแล้วอ่ะคือเขาเดินไม่ได้แล้วอ่ะคือเขาเป็นอัมพาต แต่แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเติมเต็มแล้วก็เปิดประตูใหม่ให้กับเขามันเลยกลายเป็นความผูกพันซึ่งมันดีไปดูตัวอย่างครับ
We've tried the Chicken Factory.
I have become a whole new person because of you.
Do you know something, Clark? You are pretty much the only thing that makes me want to get up in the morning.
Wait for me to come home.
ก็ชอบแหละ จริงๆแล้วอ่ะ
ใคร ใครไม่ชอบผมชอบ
หนูชอบ หนูชอบ แต่แค่หนูแบบคาดหวังกับมันน้อยมากอะแล้วอ่านมาแล้วมันจบเศร้าอ่ะ
เอาจริงป่ะ
ก็เลยแบบ
เนี่ย บอกแบบเออคาดหวังไว้มากนู่นนี่นั่นแต่ตอนจบอ่ะนางร้องไห้เป็น คือนางร้องไห้จะเป็นจะตายเลยนะ
ไม่แต่ About Time ร้องหนักกว่า จริง
ไม่เอา
จริง
ไม่เอาผมชอบเรื่องเป็นหนังดีอีกหนึ่งเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครชอบเรื่องไหนก็ลองไปหาดูเนาะ
จริง ดูสามเรื่องเลยก็ได้มีวันอยู่ตั้งสามวัน
ใช่วันหยุดยาวเนี่ยนะครับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วครับช่วงหน้าอยู่ต่อกับ The Guest เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ
ค่ะ เจอกัน
ก็จะมีเรื่องราวปิดท้ายวันหยุดสุดสัปดาห์
ค่ะ
จะมาดูซิว่าเอ๊ะโลกโซเชียลเราขยับอะไรมารวมกันบ้างนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ